สวัสดีครับพี่น้อง เจริมชีครับพี่น้อง มื้อนี้ มา ประจำตำแหน่งแล้วครับพี่น้อง พิกัด บ้านท่าพระตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ หลังจากไปพักผ่อนอยู่พัทยามาครับ สองคืนสามวันครับพี่น้อง มื้อนี้มาค่อยก็ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ นี่พี่น้อง ผลจาก ขอบตลิ่งซี่ขาดครับ นี่พี่น้องเขาเกิดการซ่อมแซมซี่ครับพี่น้องหมู่บ้านสุภาลัยครับ นี่ครับพี่น้องตรงที่มันขาดครับตรงที่เจริมชีลงคลิปตอนแรกนะครับพี่น้องนี่ ตรงนี้ครับ ตรงขาดกับตรงนั้นครับพี่น้อง ที่ว่าขาดเราเออ ท่วม ที่ให้ที่หน้าของ พี่น้องบ้านท่าพระเฮาครับครับพี่น้องเป็นวงกว้างอยู่ครับนะครับ ตอนนี้น้ำลดลงเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งสังเกต นี่ครับต้นไม้นะครับ ที่อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องนี่ ตอนนี้ลงแล้วประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ สังเกต ไอ้ขี้ไม้อยู่เทิงต้นไม้แล้วพี่น้อง นี่ครับน้ำซี่กันไหลอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ไหลแห้งเรื่อยๆอยู่ครับ นี่ ฝั่งนั้นบ่ท่วมครับปีนี้บ่เข้าหมู่บ้านสุภาลัยครับพี่น้อง นี่ก็ ขาดครับพี่น้องมาเบิ่งความเสียหายครับพี่น้อง หลังจากน้ำลงแล้วพี่น้องเบิ่งครับ ต้นไม้ต้นไหลครับพี่น้อง แห้งตายครับ นี่ก็ถนนหนทางครับ นี่ครับวันนี้เพิ่งถมนะครับถมมังกร ฝนสิมาครับ ที่ก็เจ้าถมซาครับพี่น้องเลยเฮ็ดให้ดินมันบ่แน่นครับ เนี่ยมันเลยพังเลยครับเป็นถนนที่เจริมชียางมากครับ ตรงนู้นคือสนามเปตองเฮาครับ นู่นพี่น้องสนามเปตองครับ นี่นี่ก็สะพานซีครับ ตอนนี้ก็ เห็นเสาแล้วครับพี่น้อง สะพานซีบ้านท่าพระ ถนนมิตรภาพเก่าครับเห็นเสาแล้วพี่น้อง จากที่น้ำมาบ่เห็นเสาครับพี่น้องมื้อนี้เห็นเสาแล้วน้ำลงคักครับพี่น้องครับเบิ่งครับ ลงบักคางยางคักเลยครับพี่น้อง แต่ก็ยังยังมีถ่วมอยู่ครับ ถ่วมอยู่เรื่อยๆอยู่ครับ น้ำมันยังถ่วมไปเรื่อยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ถนนหนทางครับพี่น้องขาดเซาะครับ ขาดอยู่จุดจุดเดียวครับพี่น้องแต่นี่ก็ขาดน้ำก็เออล้น มันล้นตะลิ่ง ซี่นะครับพี่น้องมันก็เลย เซาะประมาณนี้ครับ น้ำไหลประมาณนี้ น้ำซี่ก็ลงเรื่อยๆครับพี่น้องลงซุมื้อแล้วครับ อีกบ่เกินสองอาทิตย์นะครับได้ เข้าสู่ สภาวะปกตินะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ลงเรื่อยๆอยู่ แดดร้อนพี่น้องเอ้ย นี่ครับมาไทยพี่น้องเบิ่งครับมา น้ำซีเฮาครับ เห็นเสาสะพานแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ที่เหลือก็คือการฟื้นฟูครับพี่น้อง นี่ครับ เจ ริมชี หลังจากไปเที่ยวมาก็ฟ้าวมาอัปเดตสถานการณ์แม่น้ำชีครับ อยู่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นครับ ให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ อืม นี่พี่น้อง น้ำชีก็ยังไหลต่อเนื่องครับ ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องทั้งกาฬสินธุ์อุบลนะครับ ทางนั้นก็ได้ยินข่าวว่าน้ำกำลังท่วมแล้วครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ผ่านวิกฤตน้ำท่วมให้ได้ไปนำกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สถานการณ์ครับ น้ำซัดกัดเซาะครับพี่น้อง พังหมดเลยครับถนนครับ เพราะว่าเขาถมช้าครับพี่น้อง ผมว่า ถ้าถมตั้งแต่น้ำลดปุ๊บนี่เริ่มถมเลยนี่ ดินมันจะแน่นกว่านี้ครับ อันนี้ตรงนี้ก็แห้งแล้วครับ เรือพี่น้องเราก็ นี่ ขึ้นมาจอดอยู่นี่แหล้วครับ นี่สนามเปตองเราครับ วัวควายก็ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ บ่มีพื้นที่กินหญ้าครับพี่น้อง นี่โอเคครับพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากคลิปนี้ไว้อีกจักคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ